สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนค่ะ วันนี้ป้าไป่จะ พาเพื่อนๆมาดู ต้นบอนสีที่ กลุ่มที่กระถางที่ตัดหัวเข้ามา ตัดหัวเข้ามาเขาก็มาแปลกนะคะ เขาก็มาแปลกให้ป้าไป่ ตัดหัวรอบแรก เขามาแปลก หนึ่ง ต้นเดียว จะมีใบสีเขียว เหมือนกับ อะไรนะเหมือนกับเรื่องลาหูที่เขาว่าเรื่องลาหูหรือว่า อะไรนะ เรือนลาหูหรือว่า อะไรนะต้นเดียวกันนะคะ เรือนลาหูหรือว่านารายณ์เรืองภพอะไรเนี่ย ใบหูเขาก็กว้าง ตะโพกเขากว้างนะคะ ในต้นเดียวกันไม่เหมือนกันนะคะ นี้นี้ก็ต้นเดียวกัน เป็นสีชมพูสวย ตะโพกก็กว้างเหมือนกัน แต่ว่ากระดูกเขาสีขาว แต่ใบนี้ กระดูกสีขาวแล้วก็เขียวค่ะทุกคน เขามาแปลกไหม ต้นเดียวกันนะคะ ป้าไป่ไม่โกหกนะเนี่ยให้ดูต้นเขาเลย ต้นเดียวค่ะ มีสามใบเนี่ย ต้นนี้มีสามใบ ใบแรกเขา ที่เกิดขึ้นมา เนี่ยค่ะใบแรก ใบที่หนึ่ง อันนี้ใบที่สอง ใบที่สองใบใหญ่ และเป็นกระดูกสีเขียว กระดูกเขียว และก็ขอบใบก็เขียว ขอบใบก็เขียว ใบที่สองใบที่สามครับเนาะ อันนี้ใบที่สามปกติค่ะเป็นฮกหลงธรรมดา ปกติ แต่ใบนี้มาแปลก ใบที่สองเขานี่มาแปลก เป็นสีเขียว อันนี้ใบแรก มีชมพูกับเขียว แล้วก็ใบสั้นกระตีหลี เนี่ยค่ะ ต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวกัน มีสามใบ สามต้น เป็นสามกษัตริย์เลยค่ะ ต้นเดียวเป็นสามกษัตริย์ จะให้เป็น สามอย่างสวยไป สวยทุกใบ อันนี้ปกติ พวกต้นนี้ปกติ ต้นตัดจอมค่ะ เดี๋ยวจะตัดอีกรอบสองมันจะได้กลายพันธุ์เป็นอะไรอีก อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ก็ตัดจอมครั้งแรก เขาก็มาแปลกเหมือนกัน ยังไม่ได้ทำอะไรกับเขา ตอนนั้นให้ใบสีขาวมาด้วย ขาวครึ่งหนึ่งชมพูครึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นลายปลากายไป ใบเขาลายเราเป็นปลากายเนาะ อันนี้ก็เป็นลายฮกหลงครึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นเขียวครึ่งหนึ่ง มาแปลกเนาะ ตัดจอมเขาเลยน่ะ เขาจะให้ไปความสวยไปทุกอย่างเลยเนี่ย ดีเนาะ จะได้หลายพันอยู่ในต้นเดียวกัน ดูสิคะเพื่อนๆ เนี่ยเกิดขึ้นมาก็เขียว เป็นใบยาวเหมือนเดิม นี่ก็เขียวยาวยังไม่ได้กัดสีตัวนี้ เป็นใบยาวไป เนี่ย สวยไปคนละแบบละอย่างเนาะ ต้นเดียวค่ะ แต่ว่า แล้วแต่เขาจะกลายพันธุ์แบบไหนเนาะ เนี่ยฝั่งนี้ก็ ใบนี้ก็สวยเนี่ย เขาก็มีลูกขึ้นมาเต็มเลยนะ เต็มกระถางแล้ว กระถางเล็กเกินไปแล้ว เดี๋ยวจะแยก จะได้แยกหน่อเขา แต่ว่าหน่อของเขามันก็ผสมผสานกันอยู่นะ มีใบธรรมดา มีใบยาว เนี่ยจะแยกไปได้ยังไงเนี่ย แล้วแต่เขาจะเป็นไปแล้วเนาะ แยกไปตามประสาแหละ ต้นนี้ก็เป็นสามใบสามพัน ใบเขียว ใบชมพู ใบเขียวป้อม ผสมชมพู แล้วก็กระถางต่อมา ใบนี้ก็ไม่แพ้กระถางนั่นนะคะ เนี่ยใบนี้ก็ อันนี้ สวยเป็นเกลียวเลยค่ะ สวยเป็นเกลียวเลย ยอดขึ้นมาเป็นเกลียวเลย ไม่รู้เขาจะฟื้นหรือเปล่า หรือว่าเขาจะเป็นเกลียวไปตลอดอย่างนี้ อันนี้ก็เกลียว ขึ้นมาก็เป็นเกลียวเลย เออ สวยไปทุกแบบทุกแผนเนาะ สวยเป็นเกลียวเลยค่ะ โดนตัดจอมและเกิดมาใหม่ ฟื้นตัวมาใหม่ เป็นทั้ง ยอดเป็นเกลียวให้ สวยแบบแปลกใหม่มาแบบแปลกใหม่ ฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ก็สวยแบบใหม่ อันนี้ก้านใหญ่ ก้านใหญ่ใบใหญ่ ป้าไปว่าไม่อยากให้ต้นสูง ดันมาสูงจนได้ ไม่ได้ใส่อะไรก็สูง จะสูงจะสวยอยู่นี้แหละ ก็ไปปลูกต้นมะละกอต้นหนึ่ง ให้เขาเป็นร่มล่ำไร เพราะว่าต้นร่มล่ำไรอันนั้นมันสูงเกินไปแล้ว ถึงหลังคาแล้ว ความสวยสุดไม่อยู่ค่ะ สุดไม่อยู่แล้ว เขากระชากไวขึ้นมาทีนี้สวยเป็นเกลียวเลยค่ะ ทุกคนเพื่อนๆ เอฟ ซี บอนป้าไปปลูกแบบธรรมชาติแบบง่ายๆทำไม สวยทุกอย่างวิธีปลูกก็บ้านๆธรรมดาไปไม่ได้หาอะไร มากมายมีแต่หญ้า สวยตามธรรมชาติเลย ดูสิใครๆก็อยากมาเกิด นะกระถางนั้นก็มีมีต้น ต้นผักอ่ะ ผักกาด เกิดขึ้นมาก็เป็นดอกเป็นต้นเป็นหมากสวย จะได้ให้ทำโน่ทำแนวเนี่ยกระถางนั้นก็มี ต้นมะละกอเกิดขึ้นมา เข้ามากับดิน ก็ไปนั้นไม่ได้ปลูกไม่ได้หว่านนะมากับดิน มากับดินแท้ๆ ขอโทษนะคะ เสียงเครื่องตัดหญ้ารบกวนแล้ว ป้าไป่ขอจบคลิปแค่นี้นะคะทุกคน ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ผู้ติดตามและผู้ กดไลค์กดแชร์ให้ป้าไป่ด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนผู้ติดตามทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้มีแต่ความโชคดีมีชัยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ